สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ วันนี้แม่โอจะมาทำช็อกบอลนะ เป็นขนมทานเล่น ทานกันง่ายๆนะคะ แล้วก็วิธีทำก็ง่ายเนาะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมแรกเลยนะคะ ส่วนผสมแรกที่แม่โอใช้นะคะ เป็นเอลเซ่เนาะ สี่ร้อย กรัมนะคะ อ่ะ ก็เราก็เอาแต่ด้านในของขนมนะคะ ตัดออกมาแบบนี้นะคะ ตัดซองออกเนาะ แล้วก็เอาเนื้อขนมนะคะ เนื้อขนม สี่ร้อย กรัมนะ พอได้เนื้อขนมเสร็จเราก็แบบนี้เลยนะคะ ขยำนะ ขยำเขานะคะ จนเขา ละเอียดนะ ละเอียดให้แบบว่าปั้นก้อนได้นะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะทำเป็นลูกบอลกลมๆเนาะ อ่ะ ก็แบบนี้นะ นวดนวดไปจนกว่าเขาไม่เหลือชิ้นใหญ่นะคะ เอาให้เขาละเอียดนะคะ พอละเอียดเสร็จเรียบร้อยเราพักเอลเซ่ไว้นะคะ แล้วมาทำตุ๋นช็อกโกแลตกันนะคะ ในคลิปแม่โอใช้ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ห้าสิบ กรัมนะ นำลงไปแช่ในน้ำร้อนนะ น้ำเราต้มให้ร้อนเสร็จก็ปิดเตาแล้วเอาช็อกโกแลตลงไปแช่พอละลายนะ เราก็คนๆให้เขาละลายได้แบบนี้นะคะ แล้วนำไปผสมนะคะ นำไปผสมกับเอลเซ่ที่เราอ่าขยำไว้ตอนแรกเมื่อกี้นะคะ ขยำนวดให้เข้ากันนะคะ อ่านวดให้เข้ากันเลยนะคะ เพื่อที่เราจะปั้นก้อนได้นะคะ แล้วก็เขาจะมีรสชาติช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ อ่า ปั้นก้อนได้แบบนี้นะคะ นี่ อ่ะ พอปั้นก้อนได้เสร็จเรียบร้อยแม่โอจะตัดชั่งนะคะ ให้ได้ ยี่สิบห้า กรัม ใครจะทำลูกเล็กลูกใหญ่ตามชอบเลยนะ อ่ะ พอปั้นก้อนได้ ยี่สิบห้า กรัมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คลึงหน่อยนะ เพื่อให้เขากลมนะคะ อ่า เขาจะได้กลมสวยเนาะ อ่า พอคลึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่โอก็จะนำไปพักไว้ในถาดนะคะ อ่า พักไว้ในถาดทำก้อนให้เสร็จนะ ทำบอลให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำช็อกโกแลตเคลือบกันนะคะ ช็อกโกแลตแค่เคลือบก็เหมือนกันนะคะ ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ แล้วก็ นำช็อกโกแลตลงไปตุ๋นนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตคอมพาวด์นะคะ อ่า ไว้เคลือบขนมเนาะ อ่า ก็ละลายก็ง่ายๆนะคะ ก็แค่นี้แหละคนไปเรื่อยๆนะคะ ตุ๋น ในน้ำร้อนนะคะ อ่า แบบนี้นะ พอเขาละลายได้ที่แล้วนะคะ ก็ยกออกจากเตาได้เลยเนาะ อ่า นี่ให้เป็นละลายแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เคลือบง่ายๆนะ ยกลงจากเตาเสร็จเรียบร้อยนำ อ่า ช็อกบอลของเรามาใส่นะคะ นี่ แล้วก็ตักราดคลุกเคล้าเลยนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วให้ทั้งลูกเลยนะ ให้ เขาเคลือบให้หมดทั้งลูกเลยนะคะ แล้วก็จิ้มออกมานะคะ แม่โอใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ดึง อ่า จิ้มขึ้นมานะคะ แล้วก็มาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ จะใครจะใส่เป็นถ้วยกระดาษก็ได้นะคะ จะใส่เป็น อ่ากล่องก็ได้แล้วแต่นะคะ พอใส่ลงไปเสร็จนะ ก็หมุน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 ไม้นะคะ แล้วก็เอาช็อกโกแลตมาแต้มตรงรูนะคะ ให้ทั่วตกแต่งด้วยน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลสีสีน้ำตาลเม็ดนะคะ อ่าแบบนี้นะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะช็อกบอลนะคะ อ่าหรือใครจะใช้เป็น white chocolate ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ white chocolate ก็นำไปตุ๋นให้เรียบร้อยเหมือนกันเนาะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็เคลือบให้ทั่วนะ เอาไม้จิ้มลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ขึ้นมานะคะ หมุนหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาไม่หยดนะคะ อ่ะพอเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ไปใน อันนี้แม่โอใช้เป็นถ้วยนะ ถ้วยขนมนะ ใส่ลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ตรงรูแล้วก็จิ้มช็อกโกแลตมาใส่นะ อ่า ปิดไว้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยตกแต่งตามชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะ น้ำตาลเม็ดน้ำตาลสีนะคะ หรือใครจะ อ่า มันจะมีช็อกโกแลตที่เหลือเนาะ เราก็เอามาบีบใส่ข้างหน้าก็ได้นะคะ ไม่ ไม่ ไม่ยากนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตที่เราตุ๋นแล้วมันเหลืออยู่นะคะ ก็มาแต่งวาดรูป ใครวาดรูปเก่งก็ได้เลยนะ อ่า การแต่งก็ต้องรอให้มัน อ่า เริ่มเซตตัวก่อนนะคะ ถึงจะแต่งแบบนี้ได้นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ทำกันไม่ยากนะ อ่าฮะ เตาอบก็ไม่ต้องใช้นะคะ ทำกันได้ไว้ทานในครอบครัวนะคะ อ่ะ โอเค งั้นถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะ แม่โอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ